สวัสดีครับแม่เดินทางปลอดภัยนะครับ
จ้า แล้วจะซื้อขนมมาฝากนะ เจอกันจ้า
น่าอิจฉาคุณแม่นายนะ ได้ไปทำงานที่ต่างประเทศบ่อย
หืม
ไม่เห็นจะน่าอิจฉาเลยแม่เล่าว่าไปยุโรปเนี่ยนั่งเครื่องบินทีหนึ่งนานมาก เหนื่อยจะตาย
อืมสมัยนี้ดีแล้วนะเมฆนั่งเครื่องบินไม่กี่ชั่วโมง ปู่เคยอ่านเจอว่าสมัยรัชกาลที่ห้าในหลวงเสด็จประพาสไปยุโรปด้วยเรือตอนนั้นต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆเลยนะกว่าจะถึง
โหเป็นเดือนถ้าลำบากขนาดนั้นแล้วในหลวงไปทำไมเหรอครับ
ถ้าอยากรู้ก็ตามปู่เข้ามาฟังในบ้านดีกว่าข้างนอกนี่มันร้อน
ไปดูของจริงเลยดีกว่าตื่นตื่นได้แล้วเจ้าคุณนก ตื่นสิ
ๆเฮ้ย
<laughs> อึ๊บพื้
ท่าราชวรดิต สมัยรัชกาลที่ ห้า พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ
ดูสิ นี่เรืออะไรเนี่ย โห
พวกเองเป็นใครเนี่ย
เฮ้ย
มาขโมยของหรือเปล่า
เปล่าเปล่าเปล่าครับคือพวกผม
อ๋อ รู้แล้ว อยากมาดูเรือพระที่นั่งมหาจักรี ที่ในหลวงใช้เสด็จประพาสยุโรปละสิ นี่เพิ่งกลับมาสองวันเลยนะ เอ้า เห็นแล้วก็กลับไปได้แล้ว นี่มันมืดมันค่ำแล้วนะ
เอ่อขอถามหน่อยได้ไหมครับนะ ในหลวงไปยุโรปทำไมเหรอครับ
เหตุผลที่เสด็จยุโรป ที่จริงมันก็เพราะเรื่องที่ฝรั่งเศสส่งเรือรบเข้ามาที่ปากน้ำนั่นแหละ ในหลวงเลยต้องเสด็จไปเพื่อทำให้พวกฝรั่งยอมรับว่า สยามไม่ได้ล้าหลังป่าเถื่อนอย่างที่พวกเขาคิด พอไปถึง ในหลวงของพวกเราทรงตอบโต้กับฝรั่งด้วยภาษาอังกฤษอย่างผู้มีความรู้ แล้วก็รู้จักธรรมเนียมของพวกเขาหมดเลย
พอเขายอมรับแล้วก็แก้ปัญหากับฝรั่งเศสได้เลยเหรอคะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะสิ ทรงวางแผนการทูตไว้ โดยการเสด็จไปเยือนหลายๆชาติ แต่ชาติที่สำคัญมากที่สุดก็คือรัสเซีย
ทำไมต้องเป็นรัสเซียเหรอครับ
ก็เพราะว่ารัสเซียเป็นประเทศหนึ่งที่ยุโรปเกรงใจ และในหลวงก็เป็นเพื่อนกับกษัตริย์ของรัสเซียยังไงล่ะ ดูนี่ทรงฉายพระรูปร่วมกับในหลวงของเรา แล้วส่งไปให้หนังสือพิมพ์ทั่วยุโรป ทำให้ทุกชาติรู้ว่ารัสเซียเป็นมิตรกับสยาม ทีนี้พอไปถึงฝรั่งเศสจะเจรจาเรื่องอะไรก็ง่ายเลยละ
โอ้โห
อ๋อ
ในตอนขากลับในหลวงก็ยังพาคนเก่งๆจากยุโรปมาช่วยพัฒนาเมืองไทยอีกด้วยนะ อย่างสถานีหัวลำโพงกับพระที่นั่งอนันตสมาคมนั่นก็ฝีมือสถาปนิกจากอิตาลีเลยนะ แล้วอีกครั้งหนึ่งทั้งที่ทรงพระประชวรอยู่แต่ก็ยังเดินทางไปเจรจาปัญหาดินแดนของไทยเรากับฝรั่งเศส ท่านทรงทุ่มเททำงานเพื่อราษฎรของพระองค์มาก จนทำให้ประชาชนถวายนามท่านว่าสมเด็จพระปิยมหาราชซึ่งแปลว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน
โอ้โห
อืม
ในหลวงเก่งมากๆเลยนะครับปู่
อืมใช่เลยจ้ะ
แม้ว่าจะลำบากแค่ไหน แต่ในหลวงรัชกาลที่ห้าก็ใช้นโยบายทางการทูตเดินทางไปถึงยุโรปเพื่อให้ต่างชาติรู้ว่าเราไม่ได้เป็นชาติที่ล้าหลัง ในหลวงทุ่มเทและใช้ความสามารถในทุกๆทางเพื่อรักษาเอกราชและพัฒนาประเทศ สมกับที่เป็นพระมหากษัตริย์ที่เป็นที่รักของปวงชนอย่างแท้จริง แล้วเสด็จประพาสต้นนี่มันคืออะไรเหรอครับ
ก็คือการเสด็จไปเยี่ยมเยียนราษฎรตามท้องที่ต่างๆโดยไม่บอกใครล่วงหน้าไงล่ะ
เสียงพวกโยมเหรอโถ่เอ้ย นึกว่าในหลวงเสด็จซะอีก
ฮะในหลวงจะเสด็จมาที่นี่เหรอครับ
ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มานะสิฉันก็กวาดวัดเตรียมทุกวันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นในหลวงในหลวงในหลวงแน่ๆเลย